สวัสดีค่ะปูเป้คนสวยมาแล้ววันนี้จะดูอะไรดีนะนามีใครอยากเป้ปูเป้ไหมคะหรือว่าอยากเล่นเกมอะไรกับปูเป้คอมบินมาเรือเลยนะฟียดเป้เหนื่อยจังเลยอ่ะเอ,อ้โอ้น่าะหาเด็กถ่ายมาใหม่ก็ได้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วงั้นนี่จะไปหาหลอกใครก่ะเชื่อเถอะนะเด็กสมัยนี้มันหลอกง่ายจะตายพี่เขียนโพสตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่ง่ายดีเขียนโพสอะไรอ่ะ ค้นหางานงานแบบไงแบบที่เราเคยทำเป็นประจำอ่ะถ้ามันจะได้จริงหรอเออนะเฮ้ยเพื่อนมาแล้วโอ้ไรวะเขนานกี่โมงมาโคตรช้าเลยเออขอโทษเออนี่เยซินได้ข่าวว่าเกมมีสาวใหม่แกเหรอเปล่าก็แค่ดูเฉยแต่ก็แจ่มดีวะ่ะอ๋อจ้าแจ่มกันเราไม่ล่าอ,อุ้ยเฮ้ยเบาอี๋าอาอ ไปดูเพื่อนตรงไหนนี่น,นะเป็นไรนะเอ,อเดี๋ยวไปดูนหะนี่ยอยแปง้งแกเป็นไรเหรอปล่าฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันแค่สนใจโพสตนี้เฉยเนีย่ยเขารับสมัครนางแบบไหนเอาไปดูสิอีแก,กฉันว่ามันไปนแปลกอยู่นะทําไมเขาเปิดรับสมัครวันนี้ไม่เป็นอะไรหรอกน่าสนใจดีกอกคิดดูดีๆนะแกนี่พี่มีคนมาสนใจด้วยแหละ เนี่ยหนูกำลังคุยกับมันอยู่เลย,ยอย่างนี้ก็จำเลยสินะพี่จะให้มันหายยังไงอะลูกค้าอยากได้รูปก,กับวิดีโอใหม่ๆเพิ่มด้วยพี่จะให้หนูนคุยยังไงถ้าลูกค้าอยากได้รูปก,กับวิดีโอใหม่ๆเธอก็คิดตังค์มันเพิ่มด้วยล้วกันนักเรียนตังค์เรียกชื่อนะครับนะครับครู

กลางแล้ววันนี้กลัวจะเข้าเนื้อหาพิการเ่งนักเรียนทางาไปแล้วโอ้ยจะดูอะไรนังหนาเนี่ยไม่เบื่อบ้างหรือยังไงจะเบื่อก็เบื่อมันได้แหละน่ารำคาญจริงๆคนนรากำลังดูอยู่อ๋อจ้ามาดูเราแทนก็ได้นะเราแซ่บกว่าเยอะวิวจะว,วูบไปไกลเลยไปเดีย๋ยวไปคล้องน้ำก่อนนะแป้งปะไอเดนไปนั่งนูง่นรอมาถึงนั่งรงนี้กูปวดตูดว่ะ นี่แย่แป้งเป็นไรอ่ะฉันก็งงเรื่องที่ฉันสนใจนั่นแหละแกอ๋อแล้วตอนนี้เขาว่าไงอ่ะแกดูนี่สิพี่แกฉันว่ามันแปลกแต่ว่าเราไปนั่งกันดีกว่าไหมอ้าวเดินมาแต่ไหนครับนี่อะสาะวเออนี่ฉันก็เคยเห็นคนออกมาบอกอยู่นะว่ามันจะให้แกถ่ายรูปไปเรื่อยๆแล้วมันจะถ่ายอะไรวะ ก็ลองถ่ายรูปส่งไปเรื่อยๆไงไม่งั้นก็แบล็กเมลเด็กแบกที่มีก็ทำกันใช่ปะอือฉันต้องทําไงอ่ะอแกโอ๊ยแกแกก็ไม่ต้องถ่ายรูปให้มันสิง่ายจะตายจริงเหรอถ้าฉันไม่ถ่ายแล้วเขาจะรู้รูปร่างฉันได้ไงล่ะนี่แกฉันจะบอกอะไรนะการที่เขาอยากรู้รูปร่างของแกเนะี่ยเขาต้องไปแค่ที่สตูดิโอจ้ะไม่ใช่มาถ่ายอะไรประโภคแบบนี้อีกอย่างข่าวก็กต้องเยอะไอ้พวกที่หลอกดูหุ่นหลอกดูแบบอ่ะอืมฉันก็กลัวกลัวอยู่แหละงั้นฉันไม่ถ่ายแล้ว เชี่ยใครแม่งขอประตูว๋สวัสดีค่ะมาพบกับรายการเรียวนิวส์กับดิชันางสาวชิชียา์ทประกอบอด็ดดเช่นเคยนะคะวันนี้ขเ,นเขามาแรนข่าวด่วนเล่นตำรวจไฟเบอร์ได้มีการเข้าจับกลุ่มผู้ชายรายหนึ่งที่โพสเป็นหานางแบบในอินเทอร์เน็ตทําให้มีผู้เสียหายจากคนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะจะให้ผู้เสียหายนั้นได้ถ่ายรูปและคลิปอน,นาจารเพื่อนําไปขายต่อทั้งนี้โุนคดีไปหลายกระทงทีเดียวค่ะ ขอจบการน,นำเสนอเป็นเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ